ก่อนไอคนที่มานั่งปฏิบัติด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่ครับที่พามา
แล้วแล้วเขากลับไปแล้ว
ไอ้นั่นมันเป็นโรคอะไรไอ้คนนั้นอ่ะ
ไอ้ มีเจ้าแม่อยู่บนหัว
ไอ้ที่บอกว่าพระแม่กวนอิมอยู่บนหัวมันใช่ไหม
ครับ
แล้วขาเขามีบรรพบุรุษ
ราคามีพระบุรุษด้วย
ครับ
ก็
ก็
และเขาไม่ได้นอนมากี่ปี
เขาบอกว่าเขากินยานอนหลับมาเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้ว
สิบปี รวมๆสิบปี
ร่วมสิบกว่าปี
แต่แต่แต่หลวงพ่อเอายาให้เขาเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้กินเขากลับไปแล้วกินเห็นบอกว่าไม่ต้องกินยานอนหลับ
เอากินยาไอ้ไอ้ยาหอมหลวงพ่อไม่ต้องกินยานอนหลับเลย
ครับ ตอนอยู่นี่ไม่ได้กินที่หลวงพ่อให้ไม่ได้กินพอกลับบ้านไปเอายาหลวงพ่อที่ให้ไปไปกินแล้วนอนแบบไม่ไม่ต้อง
ตอนที่อยู่ที่มันไม่ได้กินเหรอ
ครับไม่ได้กิน
มันมัน
แล้วกลับบ้านไปเที่ยวไปกินที่บ้าน
แล้วมันมันมันไม่เชื่อใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้นะไม่รู้
มันคงแบบยาอะไรวะใช่ป่ะแล้วมันก็เผลอไปกินใช่ไหม
กินกินแล้วบอกว่านอนหลับดีเมื่อเมื่อวานโทรมาก็
สาธุเออนั่นแหละเอาไปเอาไปให้มันบอกมันต้องศรัทธาเยอะๆ
ทานเยอะ
สไตล์
โชคดีเธอก็กินด้วยป่ะ
กินหมดแล้วค่ะ
กินหมดละ
กิ๊กอ่ะของแม่เขาหมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องอาฉันให้เธอเอาไป ไปกินเธอกินวันละสามสี่ครั้ง
สี่
ถึงจะดีขึ้น
ค่ะ
เบาขึ้นนะวะ เออนั่นแหละเธอกินดี
ญาติโยมบอกว่าชุดนี้ดีหลวงพ่อ
ดูดีดี
เพราะว่ามันละเอียดละเอียดแล้วก็ยามันประสานกันเข้ากัน
อ๋อ เข้ากัน
ชุดก่อนๆบอกว่ากินไปบางทีเค็มก็เค็มเลย <laughs> เกลือมันไม่เข้า
ไม่ไงไอ้พระผลิตนั้นไม่ค่อยได้เรื่อง
<laughs> ก็เลยบอกไม่ดีได้ไงหลวงพ่อลงทุนซื้อเครื่องมาปั่นนะเป็นหมื่น
เครื่องอย่างดีนะเว้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่